สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้พวกเราได้กลับมาพบเจอกันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้กลับมานะครับพูดคุยกับท่านพี่น้องด้วยกับการนำสิ่งต่างๆที่เป็นพระราชดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีนนักวิชาการที่เป็นปราชญ์ทางด้านการอธิบายอัลกุรอานนะครับแล้วก็ปราชญ์ทางด้านอื่นๆได้หยิบยกแล้วก็มานำเสนอพูดคุยกับท่านพี่น้องตรงนี้อันนี้ถือได้ว่าเป็นความสุขและก็เป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของพวกเราแล้วนะครับกับการที่ได้นั่งเรียนรู้ศึกษาสิ่งที่เป็นพระราชดำรัสของพระผู้สร้างโลกสร้างสากลจักรวาลนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานก็จะกลับมาพบกับท่านพี่น้องและวันนี้เราก็จะได้มาขึ้นกันโองการที่16นะครับในซูเราะตุลมุลนะครับในซูเราะตุลมุลโองการที่16นะครับซูเราะห์อัลมุลนะครับเป็นซูเราะห์ลำดับที่67ตอนนี้เรากำลังเรียนกันมาถึงในโองการที่16นะครับส่วนจะมีเนื้อหามีสาระอย่างไรพี่น้องท่านใดมีอัลกุรอานแปลไทยอยู่ในมือเปิดเลยนะครับพี่น้องท่านใดที่มีอัลกุรอานนะครับ เปิดได้เลยหรือพี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากจะจดอยากจะทำความเข้าใจในการตัฟซีรอัลกุรอานเชิญได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ในโองการที่16ครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นอายะห์อัลกุรอานโองการนี้เอาไว้นะครับด้วยกับคำต่างๆดังต่อไปนี้นะครับพี่น้องครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะอามินตุมมันฟิสสมาอิอัยยัคซิฟบิกุมุลอัรฎ ฟะอิซาฮิยะตะมูร นะครับโองการอัลกุรอานโองการนี้นะครับอยู่ใน ซูเราะห์ อัล มุลก์ โองการที่16นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้นนะครับคำว่าอาอามินตุมนะอาอามินตุมพี่น้องดูนะครับฮัมซะอาอาเนี่ยมีความหมายแล้วนะครับฮัมซะอาอาเนี่ยเขาเรียกว่าฮารฟุนอิสติฟฮามเป็นอักษรที่เป็นการเริ่มต้นประโยคหรือเป็นการ question mark เป็นการตั้งคำถามอาอามินตุมเขาเรียกว่าฮิสมุนฮารฟุนอิสติฟฮามนะเป็นคำที่เอาไว้ตั้งคำถามอาแล้วก็คำว่าอามินตุมนะครับอาอามินตุมนะครับอามินนะครับอามินเนี่ยเป็นคำกิริยานะครับอามินเป็นคำกิริยานะครับซึ่งคำว่าอามินเนี่ยมีรากศัพท์มาจากคำว่าอามานะอามานะนะครับเป็นสามอักษรเป็นการพูดถึงเป็นคำกริยาพูดถึงบุรุษคนที่สองซึ่งเป็นเพศชายแล้วก็เป็นพหูพจน์นะครับแล้วก็เป็นคำกริยาซึ่งเป็นอดีตกาลนะครับส่วนตาโอมิมตุมนะครับเป็นดอมีรหรือเป็นสรรพนามนะครับซึ่งแปลว่าพวกท่านทั้งหลายที่หมายถึงพวกผู้ชายนะครับนะพวกท่านทั้งหลายนะครับส่วนอีกคำหนึ่งมันนะครับคำว่ามันนะอาอามินตุมนะครับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงอาอามินตุมมันนะครับมันตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นอิสมุลเมาซูลนะครับเป็นสรรพนามเชื่อมนะที่นำมาเชื่อมต่อนะการพูดคุยหรือประโยคต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าใครแปลว่าผู้ใดนะครับใครผู้ใดก็ตามนะครับมันนะครับมิมอานุนมันนะแล้วก็ในคำคำนี้นะครับ หลังจากคำคำนี้ก็จะมีคำว่านะครับคำว่า อัสสมะนะฟีอาฟีเรารู้อยู่แล้วนะครับฮารฟุจัรรินคำอักษรที่จะทำให้คำนำหลังจากมันเป็นสระกัสเราะห์อ่านเป็นกัสเราะห์นั่นเองส่วนคำว่าอัสสมาอีอัสสมาอีนะครับนะอะลิฟลัมอันตัวนี้แน่นอนพี่น้องครับฮารฟุตตะรีฟหรือเป็นมะริฟะเป็นอักษรนำคำนามซึ่งเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับอัสสมะอัสสมะก็แปลว่าชั้นฟ้านั้นนะครับอัสสมะแปลว่าชั้นฟ้านั้นนะอัสสมะท้องฟ้าสามาอุนนี่แปลว่าท้องฟ้านะครับถ้าอัสสมะแปลว่าท้องฟ้าหรือว่าชั้นฟ้านะครับนะคำว่าสามาอุนเนี่ยก็เป็นมีรากศัพท์มาจากคำว่า สามาวะสามาวะขอมาอัฟครับสามาวะใช่ครับนะสามาวะสามาอุนนะครับเป็นคำที่เป็นคำนามที่บ่งบอกถึงการมีลักษณะเป็นเพศหญิงนะครับนะเป็นเพศหญิงพี่น้องอาจจะงงนะเอ๊ะทำไมอาจารย์เอ๊ะมีคำนามเป็นเพศชายด้วยเป็นเพศหญิงด้วยตามหลักภาษานะครับมันเป็นอย่างนั้นเพื่อที่จะได้ใช้สิ่งต่างๆที่เป็นคำกริยาที่มันจะมีองค์ประกอบมีสรรพนามมีบุพบทมีอะไรก็ตามมีนะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเป็นการให้เราได้รู้เหมือนกับภาษาไทยนั่นแหละครับพี่น้องภาษาไทยเนี่ยก็เหมือนกันนะครับแปลว่าลอนลอนเนี่ยหมายถึงใครอ่ะหมายถึงเขาคนนั้นที่เป็นเพศหญิง นะพวกเธอทั้งหลายหมายถึงใครอ่ะหมายถึงเขาที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับพวกคุณพวกคุณเนี่ยแปลว่าเขาทั้งหลายที่อยู่ต่อหน้านะครับซึ่งเป็นเพศชายหรืออาจจะรวมไปถึงผู้หญิงด้วยก็ตามเนี่ยนะครับในภาษาไทยเนี่ยเราก็มีแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เจาะลึกกันนะครับเราก็ใช้ภาษากันไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะครับนะใช้ภาษากันไปแต่ละวันแต่ละวันโดยที่เราไม่ได้ไปเจาะลึกไม่ได้ไปเรียนรู้อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นแค่คร่าวๆนะครับไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายเพียงแต่ว่าอยากจะยกระดับการเรียนรู้ศาสนาของท่านพี่น้องผ่านทางไกลทางอากาศตรงนี้ก็คือผ่านทางเสียงอิสลามตรงนี้ให้พี่น้องได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับนะนอกจากจะอ่านแล้วมาอธิบายเลยเนี่ยพี่น้องอาจจะได้กันแล้วนะครับอาจจะรู้กันแล้วนะครับส่วนในคำคำนี้พี่น้องครับซามะนะครับซามะอุนนะมาจากคำว่าซามาวะนะซามาวะนะครับ เป็นคำนามนะแต่อ่านเป็นสระอีนะทำไมล่ะเพราะว่านะครับมีนัสซามาอีนะมีฟีฟิสซามาอีมีฟีอยู่ข้างหน้าคำนามที่อยู่ข้างหลังฟีก็ต้องอ่านเป็นสระกัสเราะห์อ่านเป็นสระอีนั่นเองส่วนอักษรต่อไปบอกว่ายังไงครับนะอามินตุมมันฟิสซามาอีไอยักชิฟะไออาลิฟอานุนอันนะครับเขาเรียกว่าฮารฟุนมัสดารียุนฮารฟุนมัสดารียุนเขาเรียกว่าเป็นคำกริยาที่เป็นกลุ่มคำนามนะครับเป็นคำกริยาที่จะทำให้กลุ่มคำนามหลังจากมันเนี่ยถูกอ่านเป็นสระที่ถูกกำหนดเอาไว้นะครับฮารฟุนมัสดารียุนนะครับซึ่งในคำคำนี้ไอยักชิฟานะครับ พี่น้องดูนะครับไอนะอันอลิฟอานุนอันเนี่ยเขาเรียกว่าฮารฟุนมัสดารียุนนะครับแปลว่าอะไรล่ะอันแปลว่าว่าแปลว่าการที่แปลว่าจะได้ทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็ เป็นคำที่จะทำให้คำกริยาถูกจับเอาไว้ในหมวดหมู่แต่คำว่ายักชีฟาดูคำต่อไปนะครับคำว่ายักชีฟานะคำนี้เนี่ยเป็นคำกริยานะครับซึ่งเป็นคำกริยาซึ่งเป็นคำกริยาซึ่งเป็นคำกริยาเป็นเฟียมุดอระนะครับเป็นเฟียมุดอระก็คือเป็นปัจจุบันการนะครับคอชาฟายักชีฟูเอ๊ะทำไมต้องอ่านเป็นยักชีฟาเพราะมันมีอันอยู่ข้างหน้ามันนะครับอันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอดาวาตุนัสบินเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คำกริยาหลังจากมันถูกอ่านเป็นสระฟัตฮะคอชาฟานะเป็นเฟียคำที่เป็นอดีตยักชีฟูเป็นเฟียที่เป็นปัจจุบันการแต่ไม่อ่านยักชีฟูแล้วต้องเป็นยักชีฟาเพราะว่ามีอันอยู่ข้างหน้ามันอันยักชีฟานะครับนะตรงนี้แปลว่าอะไรคอชาฟายักชีฟูนะครับอันยักชีฟาเป็นคำกริยาในปัจจุบันการนะครับหรือในอนาคตก็ตามนะมาจากคำว่าขอมาอัฟนะครับข้อซาฟานะครับข้อซาฟายักซีฟูนะผมอ่านออกเสียงผิดนี่ต้องขอมาอัฟกับท่านพี่น้องด้วยนะครับนะข้อซาฟายักซีฟูไม่ใช่ขอชาฟานะผมอ่านออกเสียงเป็นตัวชีนไปอันนี้ต้องแก้ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับข้อซาฟาข้อซาฟาตรงนี้เป็นบุรุษที่3เป็นการกล่าวถึงบุรุษที่3ที่เป็นเพศชายนะครับนะแปลว่าอะไร คอซาฟายักซิฟูแปลว่ากลืนมันลงไปหรือว่าทำให้กลืนลงไปเอ๊ะคืนอะไรนะกลืนอะไรลงไปยักชิฟาขอมาอัฟนะครับยักซิฟากลืนมันลงไปนะครับพี่น้องครับ แล้วก็กลืนอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูคำอธิบายกันต่อนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อนะครับอายักซิฟาบีกุมอาบีตรงนี้เราพอจะทราบกันแล้วฮารฟุจารินนะครับบาอีบีเป็นคำเป็นอักษรที่จะทำให้สระนะครับ คำนามหลังจากมันถูกอ่านเป็นสระอีแต่คำว่ากัฟอูมิมกุมนะครับกัฟอูมิมกุมนั้นเป็นสรรพนามมันไม่ใช่เป็นคำนามธรรมดานะครับเป็นสรรพนามนะครับแปลว่าพวกท่านทั้งหลายที่เป็นเพศชายนะครับเป็นสรรพนามแต่ว่าพวกท่านทั้งหลายที่เป็นเพศชาย นะครับคราวนี้ต่อมานะครับอักษรต่อมาก็คือฟาอีซาฟาอีซานะใช่ไหมครับไม่ใช่อัลอาร์ดูนะครับคำว่าอัลอาร์ดูนะครับอัลิฟลัมอันแน่นอนแล้วครับฮารฟุตตะรีฟนะแล้วก็อาร์ดุนเนี่ยเราได้ความหมายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะอักษรคำนามชี้เฉพาะนะอาร์ดุนแปลว่าอะไรอาร์ดุนแปลว่าแผ่นดินนะครับมาจากคำว่าอารอดออารอดอนะครับซึ่งเป็นเพศหญิงนะมีคุณศัพท์เป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็อ่านเป็นอัลอาร์ดออ่านเป็นสระอานะครับสระอาก็คือมัน เขาเรียกเป็นมันซูบนะครับอ่านเป็นสระอานะครับคราวนี้พี่น้องครับอัลอาร์ดอตรงนี้ฟาอีซาฟาฮารฟุนอิสตินาฟียะเป็น เขาเรียกเป็นฮารฟุนเป็นอักษรที่ เริ่มความหมายใหม่นะครับขึ้นความหมายใหม่อิสตินาฟียะนะครับแปลว่าอะไรล่ะดังนั้นฉะนั้นอีซาอีซานะครับตรงนี้เขาเรียกว่าฮารฟุล ฟาจาอะหรือว่าฟัจจาอะนะครับฮารฟุลฟาจาอะหมายถึง ฟาจาอะนี่หมายถึงเร็วหรือว่าฉับพลันทันใดทันนั้นเลยนะครับนะเป็นการแสดงถึงความประหลาดใจนะครับอีซาเมื่อนะครับนะเมื่อนั้นทันใดนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของคำคำนี้นะครับนะฮารฟุลฟาจาอะนะครับแล้วก็คำคำนี้นะครับ อีซาหลังจากคำนี้ก็คือเฮียนะครับเฮียฮาอีฮียาอายานี่เป็นดอมีรเป็นสรรพนามนะครับซึ่งเป็นสรรพนามที่หมายถึงเขาที่เป็นเพศหญิงนะครับที่เป็นมีลักษณะนะคุณศัพท์เป็นเพศหญิงนะครับเฮียนะแล้วก็ตามูรุตามูรุตรงนี้เป็นคำกริยานะครับเป็นฟิอลุนเป็นคำกริยาตามูรุนะครับเป็นคำกริยาซึ่งเป็น คำกริยาซึ่งเป็นเขาเรียกคำกริยาปัจจุบันกาลนะครับปัจจุบันกาลหรือในอนาคตกาลนะครับ นะครับมาจากคำว่านะครับมาวารอมาวารอ นะครับมาวารอยัมวารุยัมวูรุนะครับนะตามูรุนตามูรุนะตามูรุตรงนี้นะครับเป็นการกล่าวถึงบุรุษที่3ซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับส่วน ความหมายของคำคำนี้พี่น้องครับโดยสรุปนะครับซึ่งเป็นความหมายนะไม่ใช่คำอธิบายอาอามินตุมมันฟิสซามาอิอัยยักซิฟะบิกุมุลอัรฎอฟะอิซาฮิยะตะมูรุนะฟะอิซาฮิยะตะมูรุแปลว่าอะไรนะอาอามินตุมนะครับก็อ่านนะครับอาตัวนี้เอาไว้ที่หลังอามินตุมมันฟิสซามะนะพวกเจ้ามินตุมนะครับตุมแปลตรงคำว่าตุมก่อนตาโอมิมตุมเป็นนะครับเป็นประธานในประโยคนี้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมันฟิสซามะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยคิดแล้วดอกหรือนะครับอามินอามินอามานะยะมานูแปลว่าปลอดภัยแล้วก็เติมคำว่าอาไปอีกตัวหนึ่งแล้วหรือนะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยคิดว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นมีความปลอดภัยแล้วกระนั้นหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งคำถามนะครับมันฟิสซามาอีจากผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้านะจากผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าปลอดภัยจากผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าแล้วกระนั้นหรืออัยยักซิฟะบิกุมุลอัรฎอนะที่พระองค์จะทรงทำให้เขาเรียกว่า ข้อซาฟาแปลว่า ธรณีสูบนะครับคอสฟุนคอสฟุนแปลว่าธรณีสูบนะครับ อยักซิฟะบิกุมุลอัรฎที่จะปลอดภัยที่จะพ้นจากการถูกธรณีสูบแล้วก็นั้นหรือพวกเจ้านะครับฟะอิซาฮิยะตะมูดแล้วทันใดนั่นเองนะเมื่อใดก็ตามหรือทันใดที่มันมามันก็จะสะเทือนเลื่อนลั่นอย่างสั่นไหวจนกระทั่งคร่าชีวิตสู่เจ้าหรือพวกเจ้าทั้งหลายไปอย่างเขาเรียกว่าอะไรครับอย่างฉับพลันเลยทีเดียวดังนั้นในประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมพระองค์ได้ทรงเริ่มต้นอายะห์นี้นะครับกล่าวถึงอายะห์นี้ด้วยกับการเริ่มต้นนะครับนะเพราะอายะห์นี้มันมีความเกี่ยวพันกับในสิ่งที่เป็นอายะห์ก่อนหน้าเขาเรียกว่ามุนาซะบะตุลอายะห์นะลิมากับละฮาเนี่ยก็คืออายะห์ก่อนหน้านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับที่นักวิชาการเขาได้ให้ความหมายแล้วก็อธิบายนะครับอันนัลลอฮะตะอาลาบัยยะนะอันนะบะกออัลคัลกิ มะอะฮาซิฮิสสลามะติฟิลอัรฎิอินนามะกานะบิฟัฎลิฮิวะเราะห์มะติฮิวะอันนะฮูลาชาอะละกบัลอัมรอะลัยฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับนะในอายะห์ก่อนหน้าเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้ทรงทำให้ชัดเจนแล้วว่าทุกๆสรรพสิ่งเนี่ยมันจะอยู่รอดมันจะปลอดภัยบนโลกใบนี้ได้นั้นก็เพราะว่าเป็นที่อะไรครับ บะกอนะบะกออัลคัลกีสิ่งต่างๆสิ่งถูกสร้างต่างๆมันจะดำรงอยู่บนโลกใบนี้มาอะฮาดีซาลามะตีด้วยกับความปกติสุขฟิลอาร์ดีในโลกใบนี้เนี่ยนะอินนามากานะบิฟัดลิฮิวะเราะห์มะติมันก็จะเป็นไปด้วยกับพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือสิ่งที่เป็นความโปรดปรานความเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแหละวะอันนะฮูลาชาอัลละกบัลอัมรอะลัยฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่านะครับถ้าพระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็จะ นะสามารถในการที่จะอะไรครับละกอบะยัลกอบูแปลว่าพลิกกลับนะครับละกอบะนะ ละก็ขอมาอัพนะครับลี ลากอลาบีนะครับละกอลับละกอลาบีละกอลาบิลลิกอลาบิลอัมรนะครับนะอันนี้นะครับเขาบอกว่าพระองค์จะทรงพลิกนะครับเพราะว่าคำว่ากอลาบะยะกลูบูนะครับหรือว่าอินกอลาบะยัลกอลิบูตรงนี้แปลว่าพลิกกลับนะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับบอกว่าอย่างไรถ้าหากว่าพระองค์จะทรงประสงค์นะครับพระองค์ก็จะสามารถเนี่ยเลาชาอะนะลากอลาบะลิลอัมนะครับอัลอัมรอจะทรงพลิกกลับสั่งให้ผืนแผ่นดินเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งหรือว่าสั่งให้มันนั้น สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเนี่ยก็เป็นสิทธินะครับที่จะทำที่พระองค์จะทำได้และก็จะทำให้พวกเขานั้นนะครับได้ ล้มหายตายจากกันอย่างเป็นเบื่อเลยทีเดียวนะครับแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นการกำหนดเป็นเดชานุภาพจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นดังนั้นนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการเขาบอกว่านี่แหละเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้นะครับเมื่อพระองค์ทรงทำให้มันราบรื่นนุ่มนวลกับสู่เจ้าทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์จากพื้นแผ่นดินแล้วแล้วก็แน่นอนแหละถ้าพระองค์ทรงประสงค์นะจะให้มันพลิกกลับมานะครับกลับตาลปัตรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากดังนั้นอามินตุมมันฟิสซามาอิอายักซิฟะบิกุมุลอัรดะฟะอิซาฮิยะตะมูรนักวิชาการเขาก็เลยอธิบายนะครับอายะห์อัลกุรอานองค์การนี้เป็นการบ่งบอกให้ได้รู้เลยนะครับไออามินตุมก็คือพวกเจ้ารู้สึกนะปลอดภัยหรือไม่ อายุฮัลกาฟิรูนโอบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลซีฮุวะฟีอัลอุลูวิมุสตวินนะมุสตวินอะลาอัรชิฮิฟาวกะซามาวาติฮินะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเลยตั้งคำถามเลยเจ้ารู้สึกปลอดภัยหรือเปล่าในเมื่อรู้แล้วเนี่ยว่าพระองค์เป็นผู้ทรงทำให้แผ่นดินมันราบเรียบนะมันนุ่มนวลมันเป็นที่สัญจรให้แก่สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยแล้วรู้สึกปลอดภัยหรือไม่โอ้บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายรู้สึกปลอดภัยไหมเพราะเนี่ยข้าทำนะ ถ้าข้าจะพลิกเมื่อไรแล้วมันก็เป็นเรื่องของข้าแล้วนะถ้าข้าจะทำให้มันไหวมันก็เป็นสิทธิของข้าแล้วอันนี้เป็นการตั้งคำถามกับบรรดากลุ่มชนกาฟิรีนนะครับหรือบรรดากลุ่มชนที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้ที่ทรงซึ่งฮุวะฟิลอุลูวีอยู่สูงส่งนะครับเป็นผู้ทรงนะครับอยู่สูงส่งเหนือพระราชบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเฝ้าก็ซามาวาติฮิก็อยู่เหนือชั้นฟ้าขึ้นไปอีกนะครับไอยักซิฟะบิกุมุลอัรฎออุกูบะตัลละกุมอะลากุฟริกุมบิฮิฟะอิซาบิฮาตัต ตัตตอริบุบิกุมซะฮาบันวะอิยาบันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อนะครับนะบอกว่ายังไงพี่น้องครับบอกว่าถ้าพระองค์นะจะทรงนะไม่ทำให้แผ่นดินนั้นมันอะไรมันกลืนกินนะพระองค์จะทรงทำให้แผ่นดินนั้นมันสั่นไหวนะศรัทธาของพวกเจ้าเนี่ยก็จะอะไร ก็จะกลับมาทันทีแหละนะเมื่อนั้นแหละนะครับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันสั่นคลอนนะแผ่นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปพร้อมกับพวกเจ้าเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ปกติและพวกเจ้าก็จะมาลายหายไปนะครับนะพวกเจ้าก็จะอะไรครับ สูญสิ้นชาติพันธุ์เลยก็ว่าได้ดังนั้นนี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่าอุกูบะตันนะพระองค์จะทรงลงโทษนะละกุม พวกเจ้าทั้งหลายที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาหรือต่อการปฏิเสธศรัทธาของพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ทำได้เลยนะครับทำได้ทันทีทันใดเลยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตด้วยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัตินะครับในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ด้วยแล้วมันก็จะเริ่มนะมันก็จะเริ่มแล้วมันก็จะทำให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นพินาศย่อยยับนะครับและนักวิชาการก็หยิบยกอายะอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อันอามนะครับกุลฮุวัลกอดิรุอะลาอัยยะบะอะซะอะลัยกุมอาซาบันมิน ฟาวกิกุม เอามิน ตะฮติอารจุลิกุมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมุฮัมมัดจงไปประกาศนะ พระองค์คือผู้ทรงเดชานุภาพอาลาในการที่หรือต่อการที่พระองค์จะทรงให้ฟื้นคืนชีพให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นฟื้นคืนชีพมาอาซาบันมารับอะไรมารับการลงโทษนะครับมินฟาวกิกุมนะจากสิ่งที่อยู่เบื้องบนของพวกเจ้าทั้งหลายเอามินตะฮติอารจุลิกุมจากสิ่งที่อยู่เบื้องใต้จากสอง บรรดาเท้าของพวกเจ้าทั้งหลายในซูเราะตุลอันอามองค์การที่65นะครับดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกกับท่านพี่น้องให้ได้รู้นะครับว่าเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยิ่งใหญ่เหลือล้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่มีใครจะต้านทานได้ถ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดกับพวกเราหรือใครก็ตามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอายะนี้พูดถึงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์แล้วก็พี่น้องครับใครจะช่วยเราได้ใครจะช่วยพวกท่านได้ดังนั้นนะพี่น้องเห็นแล้วนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหน้าโลกใบนี้นะครับที่เป็นภัยธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้จะเป็นแผ่นดินไหวหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่พี่น้องเห็นนะ มนุษย์อย่างเรา ไม่มีนะครับไม่มีน้ำยาในการที่จะต่อกลอนกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้มันเกิดขึ้นดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรา ได้จากอายะห์อัลกุรอานในโองการที่ 16 ของซูเราะตุลมุลก์ในโองการที่ 17 อินชาอัลลอฮ์เราจะได้มาเรียนต่อเนื่องกันนะครับในครั้งต่อไปวันนี้คงต้องขออนุญาตจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้แหละครับกลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน